กราบสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องไม่สนิทบิดให้หมด channel นะคะ พี่ๆทุกคนเนาะ วันนี้นะคะมาพูดถึงเรื่องสินเชื่อ eagle credit กันนะคะทุกคนเนาะใครที่โดนแอปนี้อยู่ใครที่กำลังสงสัยอยู่ว่าแอปนี้เถื่อนไหมแอปนี้บิดได้ไหม แอปนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือว่าเราบิดไปแล้วเนี่ย มันจะติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตบูโรอะไรหรือเปล่าหนูจะมาพูดถึงเรื่องแอปนี้ให้ฟังหลายคนนะคะที่ใช้ Android จะเห็นหน้าตาของแอปนี้นะสำหรับคนที่ใช้ iPhone หนูไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะ ส่วนมากแอปนี้มันเป็นของ Android นะคะ สำหรับคนที่ใช้ Android มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะทุกคน แอปนี้ชื่อแอปว่า eagle credit นะคะจะอยู่ในเครือเดียวกันของพวกฉับไวมงคล แมวเหมียวKK Catching นะคะ อันนี้คืออยู่ในตัวเดียวกันเลย <coughs> ในเครือเดียวกัน นะคะ ก็คือวิธีการโทรทวงก็คือเลยสมมติว่าใกล้จะถึงกำหนดเขาจะโทรมา แบบยื่นข้อเสนอให้คุณว่าเนี่ยฮัลโหลสวัสดีค่ะอันเนี้ย ติดต่อจาก eagle credit นะพี่มียอดค้างชำระอยู่ 2,500 2,500 เนาะ พี่ติดปัญหาตรงไหนหรือเปล่าเขาจะสอบถามคุณนู่นนี่นั่นว่าคุณติดปัญหาตรงไหนหรือเปล่าคุณถ้าคุณบอกว่าอ๋อติดปัญหาเงินเดือนยังไม่ออกอ๋อเงินเดือนยังไม่ออกเลยค่ะพี่ถ้าคุณบอกว่าอ้าว แล้วสมมติหรือบางคนเขาโทรไปแล้วคุณบอกว่าอ๋อเดี๋ยวลืมค่ะพี่บางคนก็บอกว่าลืมบางคนก็บอกว่าเงินเดือนไม่ออกบางคนก็บอกว่ายังไม่มีเลยพี่ อย่าไปยืมคนนั้นคนนี้ดูก่อนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะโน้มน้าวคุณ โดยการพูดว่า นี่นะพี่นะถ้าพี่จ่ายเข้ามาปุ๊บนะ พี่สามารถกดกู้ใหม่ได้เลยทันทีโดยตรงนี้วงเงินของพี่จะเพิ่มขึ้น 10,000 บาทบางคนก็บอก 10,000 บางคนก็บอก 5,000 บางคนก็บอก 20,000 <coughs> นะคะ <coughs> ขออภัยนะคะพี่หนูไม่ค่อยสบายช่วงนี้ด้วย บางคนก็บอก 5,000 บางคนก็บอก 10,000 บางคนก็บอก 20,000 เนี่ยนะถ้าพี่จ่ายเข้ามาพี่สามารถกดกู้ใหม่ได้เลยทันทีนะภายใน10 นาทีพี่ไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆเลยพี่จ่ายเข้ามาพี่สามารถกดกู้ใหม่ได้เลยเขาจะโน้มน้าวคุณไปแบบนี้หลายคนหนูเชื่อว่าเนี่ยคนปล่อยไป 1,000 1,500 2,500 คุณก็ต้องอยากได้เงินหมื่นถ้าคุณจะจ่ายเงินแค่นี้ไปคุณก็อยากกู้ต่อคุณก็อยากได้อีกใช่ไหมคะ พอจ่ายเข้าไปแล้วนะคะมันไม่ได้ตามที่เขาพูดนะคะมันก็จะได้เท่าเดิมบ้างดีไม่ดีน้อยกว่าเดิมด้วยนะคะหลายคนนะคะโดนพวกฉับไวมงคล eagle credit แมวเหมียวเนี่ยโดนหลอกนะคะโดนแอปพวกนี้หลอกให้บอกว่าจะเพิ่มวงเงินแต่ไม่เพิ่มหลายคนต้องเคยโดนนะคะหนูเชื่อเลย และต่อมานะคะพี่ ถ้าคุณหาจ่ายเขาไม่ได้ปุ๊บในวันอันนี้พูดถึงว่าในวันที่ไม่ถึงกำหนดเขาก็จะมาโน้มน้าวในการที่แบบว่า ให้คุณจ่ายเข้าไปนะคะในวันที่ถึงกำหนดปุ๊บเขาจะบีบคุณทันทีในวันสมมติอันนี้สำหรับวันที่ยังไม่ถึงกำหนดนั้นอย่างเช่น5 วันอย่างเงี้ย 4-5 วันเขาจะโทรมาหาคุณให้คุณนี่แหละ คุณยังยืนยันคำเดิมว่าเดี๋ยวจ่ายนี่แหละไอ้ครบกำหนดเดี๋ยวจ่ายสมมติว่าครบกำหนดเดี๋ยวจ่ายใช่ไหม แล้วเขาก็ไม่เล้าหรืออะไรมาก แต่ว่าวันที่ 7นะคะก็คือครบ 7 วันปุ๊บเขาจะโทรมาหาคุณปุ๊บเลยว่าทำไมคุณไม่จ่ายเข้าไป ถ้าคุณไม่จ่ายให้เขาไปเขาก็จะข่มขู่คุณเลยค่ะ เขาจะพูดว่ายังไงรู้ไหมคะ ถ้าพี่ไม่จ่ายเข้ามานะ เดี๋ยวจะมีฝ่ายติดตามนะเขาจะโทรหาบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นเบอร์พ่อแม่ญาติพี่น้องที่ทำงานเพื่อนร่วมงานเพื่อนสมัยเรียน จะมีการโทรหมดเลย เขาไม่ได้โทรอย่างเดียว เขาจะมีการจัดส่งพวกใบหน้ารหัส OTP สมุดบัญชีธนาคารของคุณเนี่ยไปให้บุคคลอื่น ซึ่งอาจจะทำให้พี่เสื่อมเสียชื่อเสียงนะ เขาจะพูดไปทำนองนี้นะคะ แล้วก็รูปใบหน้าของพี่เขาจะมีการเอาไปลง Facebook เอาไปลงเว็บไซต์คนโกงด้วย ตรงนี้อาจจะทำให้พี่นี่เสื่อมเสียชื่อเสียงมากเลยนะพี่ ถ้าเกิดเขาโทรเข้าที่ทำงานพี่ พี่อาจจะโดนไล่ออกเนี่ย เขาจะกดดันเราไปแบบนี้ เราก็เกิดความกลัว เฮ้ย มันจะจริงหรือเปล่าวะ มันจะโทรเข้าที่ทำงานเราหรือเปล่าวะ มันจะส่งให้บุคคลอื่นหรือเปล่า เราก็ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราไปกู้เงิน ถูกต้องไหมคะ หนูจะบอกให้ว่าเป็นแค่การข่มขู่นะคะ แอปนี้นะคะ เป็นแค่การข่มขู่ ไม่มีแค่การข่มขู่แบบนี้ และหนูจะบอกกับทุกคนว่า ไอ้ที่ว่ามันจะโทรหาคนอื่น นี่คือเรื่องจริง เขาจะโทรทุกคนในรายชื่อของคุณเลย ครบ 7 วันถ้าเขานัดเวลาคุณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ถ้าคุณไม่จ่ายเขา เขาจะเล่นโทรหาทุกคนในรายชื่อของคุณ คุณมี 20 30 เบอร์ 40 50 เบอร์ มันจะโทรทั้งหมดเลย เขาไม่ได้โทรอย่างไอเนี่ย เขาไม่ได้โทรอย่างเดียว เขาจะมีการส่ง SMS ไปด้วยนะคะ SMS ก็จะแบบว่าเนี่ยมียอดค้างชำระอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ 1 2 3 4 ก็จะพูดไปใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ ถ้าคุณไม่จ่ายเขาก็มาอีก เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ถูกต้องไหม ในเมื่อเขาโทรหาผู้ติดต่อของคุณแล้ว โทรหาคุณแล้วนะคะ นอกจากเขาจะโน้มน้าวคุณทีนี้เขาก็จะเรื่องเสนอเรื่องโปรโมชั่นต่างๆให้คุณนะคะ ซึ่งมันไม่เป็นความจริงนะคะ เรื่องโปรโมชั่นหนูบอกไว้เลยว่าเขาไม่มีการเพิ่มวงเงินให้คุณแน่นอน ถ้าเขาเพิ่มก็เพิ่มไม่เกิน 500 ค่ะ หรือบางคนนะคะ จ่ายเข้าไปโดนเทจะกดกู้ต่อก็กู้ไม่ได้นะคะ พวกฉับไวมงคล eagle credit พวกแมวเหมียวอะไรก็แล้วแต่ค่าแคชชิ่งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หนูบอกไว้เลยว่า โกหกเรื่องเพิ่มวงเงินนะคะ แอปพวกนี้ที่หนูไล่ชื่อมาทั้งหมดนะคะ และทุกคนว่าอ้าวแล้วพี่รู้ได้ไงพี่หนูเคยทำงานกับแอปพวกนี้มาหนูก็ต้องรู้ค่ะพี่ เนาะ แล้วต่อมานะคะพี่ถ้าเกิดว่าเขาจะมีประจานทางเฟซทางไลน์ไหมแต่ก่อนที่หนูทำงานร่วมกันกับพวกนี้นะแอปเถื่อนพวกเนี้ยเขาไม่เคยมีประจานนะพี่แต่ตอนนี้หนูไม่ทราบว่า จะมีประจานทางเฟซหรือเปล่าแต่เราป้องกันไว้ก็ดีบางคนมันก็ทักนะคะบางคนมันก็ไม่ทัก บางคนก็มันแต่กฎของบริษัทตอนนั้นที่หนูทำมันเขาจะไม่ให้ประจานนะคะแต่ตอนนี้หนูไม่ทราบ แล้ว <coughs> เขาก็จะมีการขู่การลงพื้นที่หาคุณทุกจุดที่คุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะพูดไปทำนองนี้ ใครที่โดนทวงอยู่ให้เม้นต์มาเลยค่ะว่าจริงหรือไม่จริงที่หนูพูดมานะคะ และทีนี้หลายคนสอบถามว่าถ้าเกิดว่า กู้เขามาแล้ว แล้วลบรายชื่อออกในโทรศัพท์ออกทั้งหมดเลย เขายังจะติดต่อหาคนอื่นอยู่ได้ไหม หนูพูดไว้ตรงนี้เลยนะพี่ว่าเขาติดต่อหาคนอื่นได้ เพราะข้อมูลของคุณโดนแฮ็กไปตั้งแต่วันแรกที่คุณได้เงินเขาไปแล้ว คุณโหลดแอปมาปุ๊บคุณเปิดการอนุญาตเข้าถึงรายชื่อเข้าถึงแกลเลอรี่เข้าถึง SMS เข้าถึงปฏิทินนะคะ รายชื่อสมุดในโทรศัพท์คุณแบบว่า อนุญาตให้เขาหมดแล้ว เขาได้ข้อมูลของพี่ไปทั้งหมดแล้วค่ะพี่ ถึงพี่จะไปลบ ทีหลัง ไม่ทันค่ะพี่ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่พี่จะสมัครกดกู้ หนูจะแนะนำว่าให้พี่มีทำการลบประวัติการโทรเข้าออกทั้งหมด และ SMS นะคะ และก็รูปภาพที่สำคัญในเครื่องลบออกให้หมด แล้วก็เบอร์เนี่ยก็ต้องเป็นเบอร์ปลอม แต่มันจะมีข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือว่าเขาโทรหาคนอื่นไม่ได้ใช่ไหมถ้ากู้ผ่าน แต่ข้อเสียก็คือว่าส่วนมากจะกู้ไม่ผ่านค่ะพี่ ถ้าเป็นข้อมูลเท็จ ถึงแม้ทุกบางคนใช้ข้อมูลจริง ก็กู้ไม่ผ่านค่ะพี่เพราะแล้วทำไมถึงกู้ไม่ผ่านต้องทำยังไงพี่ หลายคนทักมาหาหนูเหมือนกัน หนูจะบอกให้ว่า หนูก็ไม่ทราบ เพราะว่าหนูตอนที่หนูเป็นพนักงานทวงเขา หนูไม่ได้เป็นคนอนุมัติวงเงินนะคะ หนูเป็นแค่พนักงานโทรทวง มีหน้าที่แค่ทวงอย่างเดียวเลย โทรมา เขาส่งเคสมา เราโทรไปทวง เราโทรไปว่าเขา เราโทรไปข่มขู่เขา เขาให้สั่งให้โทรแบบนี้ แต่ เกี่ยวกับวงเงินเราไม่สามารถรู้กับเขาวงในกับเขาได้เลยนะพี่ เพราะฉะนั้นแล้วระบบมันจะคำนวณให้พวกพี่เอง แล้วถ้าคนถามว่าบิดได้ไหม บิดได้ค่ะพี่ บิดคืออะไร บิดคือการที่เรากู้ไปแล้วไม่จ่ายค่ะพี่ คือโกงเขา เอาง่ายๆเลย เอาตรงๆเลยตรงนี้เลย คือกูตั้งใจจะมาโกงมึง มิจฉาชีพเหนือมิจฉาชีพอ่ะ โอเคไหมพี่ <laughs> กูคือกู้เขาไปแล้วคือไม่จ่ายเขานั่นแหละค่ะพี่เขาเรียกว่าโกงนะคะ ก็คือว่าก่อนที่เขาจะมาโกงกินดอกเบี้ยแพงๆของเรา เราโกงเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้พี่ ก็คือบิดก็คือไม่จ่ายก็คือโกงเขานั่นแหละนะคะ แล้วเขาจะตามมาถึงที่ทำงานถึงที่บ้านไหม ไม่มีค่ะพี่ 1,000,000%ไม่มีมาตามถึงที่บ้านมาถึงที่ทำงาน แล้วเขาจะจ้างหมวกกันน็อกลงมาหรือเปล่าพี่ ไม่มีพี่ 1,000,000%ไม่มีการที่จะไปจ้างหมวกกันน็อกลงไปพื้นที่ไปหาพี่แน่นอนค่ะพี่ อันนี้การันตีให้นะคะ แล้วเขาจะโทรตามกี่วันพี่ นะคะ หนูจะพูดประโยคที่สำคัญให้ฟังเลย เขาจะโทรนะคะ 7 วัน 7 วันนี่ก็คือหนักสุด 14 วันนี้ก็คือ 7-14 วันนี้ในช่วงอันตรายเลย หลังจากนั้นจะค่อยๆเบาลง และจะค่อยๆจางหายไปเองคือ 1 เดือนนะคะ คือ 30 วัน 10 วัน 30 วัน แต่ถ้าจะให้ออกตัดออกระบบจริงๆอ่ะ หนูว่าน่าจะ 45 วันนะคะ ก็คือว่าถ้าเรากู้แอปนี้ แล้วถ้าเราบิดแล้ว เราหลายคนก็ทักมาเหมือนกัน ถ้าหนูเคยบิดมาแล้ว หนูอยากจะบิดอีกได้ไหมพี่ หนูก็ไม่ทราบอีกแหละพี่ ว่าจะบิดได้หรือไม่ได้ แต่ส่วนมากแล้วเท่าที่หนูทราบ ไม่ผ่านค่ะพี่จะกู้ไม่ค่อยผ่านต่อมาจะกู้ไม่ค่อยผ่านแล้วก็หลายคนทักเข้ามาอีกว่า A4 คืออะไรพี่ถ้าหนูพี่รับทำ A4 ไหมหนูไม่ได้รับทำ A4 นะพี่ A4 คือการปลอมบัตรประชาชนนะคะปลอมบัตรประชาชนคือเข้าเพื่อจะไปทำการกู้เขานะคะคือเป็นบัตรประชาชนปลอมแล้วใครที่รับทำหนูก็ไม่ทราบอีกพี่ทีเนี้ย หนูจะบอกให้เพราะว่าหนูจะมาคลายข้อสงสัยให้หมดเลยนะเท่าที่ทุกคนถามมาแล้วหนูก็จะมารวบรวมในคลิปนี้คลิปเดียวเนาะก็คือว่าหนูไม่ได้รับทำ A4 แล้ว A4 ไม่สามารถการันตีว่าคุณจะกู้ผ่านหรือไม่ผ่านขนาดคนที่ใช้ข้อมูลจริงๆเขายังกู้ไม่ผ่านพี่เพราะอะไรเพราะระบบ AI ทางบริษัทเขาตรวจสอบคุณนะคะแล้วก็พนักงานทวงอย่างพวกหนูไม่สามารถที่จะไปรู้เบื้องลึกว่าทำไมถึงกู้ไม่ผ่านถึงอะไรเราไม่สามารถรู้ได้ค่ะพี่เพราะระบบมัน เป็นมันคำนวณให้นะคะ แล้วบริษัทนี้ตั้งอยู่ที่ไหนพี่หนูจะบอกให้ว่า บริษัท eagle credit เนี่ยมันไม่มีนะคะพี่แต่มันจะมีแบบบริษัทย่อยที่เป็นที่อยู่ในไทยแต่หนูไม่สามารถเอ่ยชื่อบริษัทให้ฟังได้เพราะมันเป็นบริษัทถูกกฎหมายนะคะ แล้วนายทุนอยู่ที่ไหน นะคะเขาก็อยู่ที่จีนพี่แต่ทีนี้เขาจะมาไทยได้ไหมเขาก็มาได้นะคะแต่เขาจะตามมาถึงที่ทำงานที่บ้านไหมไม่มีนะอันนี้คือมาไขข้อสงสัยให้ฟังเลย เนาะ แล้วก็เรื่อง A4 ย้อนกลับไปเรื่อง A4 อีกนะคะว่า A4 นี่ก็คือว่าการปลอมแปลงบัตรประชาชนนะคะก็คือมันผิดกฎหมายอยู่แล้วถูกต้องไหมพี่แล้วหลายคนทักเข้ามาถามหนูพี่รับทำไหมทำแบบนี้จะผ่านไหมหนูไม่สามารถทราบได้นะพี่ว่าการทำ A4 จะกู้ผ่านหรือไม่ผ่านหลายคนเท่าที่หนูศึกษามานะคะการทำ A4 ไม่สามารถการันตีว่าคุณจะกู้ผ่านนะคะคุณต้องไปเสี่ยงดวงดูเอาเพราะหนูไม่สามารถบังคับทุกคนได้ทุกคนก็ต้องสรรหาไปทำอยู่แล้วนะหลายคนก็เขาไม่ทำแต่คุณจะทำคุณก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะเพราะหลายคนโดนโกงนะคะบางคนยอมเอาเงินเนี่ยค่าข้าวไปเลยเอาที่จะกินถึงสิ้นเดือนเนี่ยเอาไปให้เขานะ 1,400 บ้าง300มั่ง500มั่งนะคะเก็บรวบรวมไว้เนี่ยอีก 5-6 วันเงินเดือนจะออกยอมเอาไปให้เขาเสียฟรีกับพี่โดนเชิดหนีโดนชิ่งหนีบล็อกหนีไม่ได้ทำให้เราจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนจะทำหนูห้ามทุกคนไม่ได้ใช่ไหมคะ หนูจะได้แต่เตือนว่าให้ดูดีๆนะคะพี่ก่อนที่จะทำอะไรเนาะแล้วถามว่าแอปพวกนี้ มันติดเครดิตบูโรติดแบ็คลิสต์ไหมพี่ถ้าเราบิดมันไม่ติดอะไรใดๆทั้งสิ้นของกฎหมายนะคะพี่ของกฎหมายของไทยเราไม่ติดอะไรเลยบิดได้เลยพี่เชิดได้เลยโกงได้เลยคือไม่ผิดกฎหมายเลยอะพี่ ไม่มีมาติดแบ็คลิสต์ติดบูโรไม่เสียอะไรทั้งสิ้นไม่เสียเครดิตอะไรเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องทำคลิปต่อไปนะคะพี่นะ หรือถ้าใครสงสัยอะไรให้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามนะคะ ชื่อ TikTok ของหนูชื่อ love นะคะขีดล่างแล้วก็69นะคะอันนี้คือTikTok หนูหรือไม่ก็ดูตรง หน้าไอ้นี่ของหนูนะมันจะมี ID TikTok ให้อยู่นะคะ แต่หนูอยากให้ติดตามในช่อง YouTube หนูมากกว่าที่จะไปติดตามใน TikTok เพราะ TikTok ของหนูเคยโดนแบนไปรอบนึงแล้ว แล้วหนูอ่ะมีการไปยื่นคำร้องขอกับ TikTok แล้วก็ได้คืนมา แต่หนูอ่ะไม่ค่อยกล้าจะลงไอ้พวกแอปพวกนี้หน้าตาแอปพวกนี้ลงไปเพราะหนูโดนแบน นะคะหนูก็ไม่ทราบว่าโดนแบนจากเนื้อหาอะไรอาจแบบจะแบบว่ากลัวเราไปดูดคลิปหรือว่าอะไรของอื่นมาลงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะมันเป็นโชว์ผลิตภัณฑ์โชว์โลโก้ของบริษัทเขา โดยเฉพาะสินเชื่อฉับไวที่หนูลงไปหนูโดนแบนทันทีเลยพี่ หนูก็ไม่ทราบเพราะอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วติดตามในช่อง YouTube หนูให้หนูจะมีคลิปใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆแบบบ่อยๆนะคะ ต่อไปนี้ แต่ว่า ให้ อยากให้ทุกคนน่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะพี่นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องทำคลิปต่อไปการที่ทุกคนเข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์กดแชร์ นั่นคือการสร้างรายได้ของหนู การที่หนูทำ YouTube ตอนนี้หนูยังไม่มีรายได้เลยนะคะพี่ และหนูทำ TikTok หนูก็ไม่ได้มีรายได้ และหลายคนที่ทักมาส่วนตัว หนูจะบอกไว้ว่าหนูไม่ได้รับปรึกษาฟรีนะพี่ เพราะเงินที่ได้คุณก็ได้มาฟรีเหมือนกัน แต่เราก็ต้องมาคุยเรื่องราคากันอีกทีนึง ว่าเท่าไหร่อะไรยังไง หนูจะมีวิธีการบิดให้ทุกอย่างเลย save ทุกอย่างที่ไม่ให้เขาประจานคุณนะคะ แต่หนูไม่สามารถที่จะช่วยไม่ให้เขาโทรหาคนอื่น หนูช่วยไม่ได้ แต่หนูมีวิธีการรับมือกับคนรอบข้าง คุยยังไงให้คนรอบข้างเชื่อเรา อันนี้หนูมีวิธีให้นะคะ เดี๋ยวหนูจะทิ้ง ID Line ไว้ใต้คลิปให้นะคะ ทุกคนต่อไปนี้หนูจะทิ้ง ID Line ให้เลย เพราะว่าหลายคนอยากติดต่อหนูเนาะเป็นการส่วนตัวเต็มใจที่จะเสีย ค่าปรึกษา แต่ไม่สามารถที่จะติดต่อช่องทางไหนก็ไม่สามารถติดต่อหนูได้ ต่อไปนี้หนูจะลงช่องทางการติดต่อให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะพี่นะกราบสวัสดีค่ะ